สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ สิบสอง นะครับผม สำหรับวันที่ สิบสอง แอดมินให้อยู่ที่ ศูนย์ กับ ห้า นะครับผม สำหรับแนวทางนะครับผม มา ศูนย์แปด นะครับผม ในรอบเฉพาะกิจ ศูนย์หก และก็ ศูนย์ศูนย์ นะครับผม ในรอบพิเศษ สำหรับในรอบปกตินะครับผมมา ห้าสอง และก็ ศูนย์สาม สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่อยู่ในไลน์กลุ่มนะครับผม สายวิ่งสายรูดได้ เก้าสาม นะครับผม แอดไลน์มาได้นะครับผม ที อี อี สองห้าสองหก เป็นกลุ่มฟรีนะครับผม สำหรับคนชอบฮานอยนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผม สำหรับวันที่ สิบสาม ชอบก็ค่อยตามนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม มันจะให้อยู่ที่ สอง กับ สาม สอง มี สอง หนึ่ง สอง สี่ ขอโทษเป็น สอง ศูนย์ นะครับผม สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง ศูนย์ สอง เจ็ด แล้วก็ สอง แปด สำหรับ สาม นะครับผม สาม สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด แล้วก็ สาม แปด สำหรับตัวกันนะครับผมจะเป็น สี่ หนึ่ง เบิ้ลหนึ่งหนึ่ง สองสอง สามสาม สี่สี่ และก็ห้าห้า สำหรับสามตัวนะครับผม มีหกสองหนึ่ง เก้าสองสี่ หนึ่งสามสี่ และก็หนึ่งสามเจ็ด เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ